ครับผมสำหรับวิธีการนวดนะครับ ก็ใช้มุมแหลมของศอกนะครับ ในการกด กดไปที่เส้นเอ็นมือนะครับ ทั้งแนวนิ้วชี้แนวหัวแม่มือนะครับมันจะเป็นลำอยู่ใช้ศอกกดลงไปที่โคนเลยครับเริ่มจากจุดแรกที่โคนเลย กดลงไปแล้วใช้ศอกเนี่ยคลึงหาเส้นเอ็นมือเส้นเอ็นนิ้วนะครับ มันจะเป็นลำอยู่แล้วก็กดแช่ค้างไว้นับสิบนะครับ ถอนออกมา แล้วก็ไล่ออกมา ทางปลายมือนะครับไล่ออกมาให้สุดตลอดทั้งสายเลยทั้งสายเส้นเอ็นเลยนะ จากโคนมาหาปลายนับสิบ ถอนออกมากดจุดต่อไป นับสิบนะครับกดไปที่เส้นเอ็นมือนะครับใช้ศอกคลึงแล้วก็ มันจะเห็นเป็นลำอยู่ก็ก็แช่ค้างไว้นับสิบนะครับเสร็จแล้วหัวแม่มือเสร็จแล้วก็มากดแนวนิ้วชี้นะครับ เริ่มจากโคนเลยนะครับ กดคลึงหาเส้นเอ็นมือเมื่อเจอแล้วก็แช่ไว้นะครับนับสิบ ถอนออกมา กดลงไปที่เส้นเอ็นนิ้วมือนะครับ นับสิบ ถอนออกมา ไล่ออกมานะครับกด ไปที่เส้นเอ็นมือนับสิบ ไล่จากโคนออกปลายเสร็จแล้วนะครับใช้ศอกเนี่ยกดคลึงตามแนวซิกแซกที่ผมเขียนไว้เนี่ยนะฮะ อ่า ส่วนแนวซิกแซกเนี่ยไม่ไม่ได้ว่านับสิบอะไรนะครับกดลงแช่ลงไปแล้วก็คลึงแนวด้านนอกก่อนนะครับ จนมันคลายดีแล้วเนาะแต่ละคนเป็นมากน้อยไม่เท่ากันนะครับตัวนี้ไม่ไม่ได้นับสิบอะไร แนวด้านนอกเสร็จแล้วคลายเสร็จแล้วของแต่ละคนแล้วนะครับก็มาคลายแนวนี้แล้วก็คลายแนวนี้แล้วก็คลึงอีกทีหนึ่งนะครับ กดบริเวณง่ามมือด้านในนะครับ คลึงให้กล้ามเนื้อที่มันรัดตัวอยู่ ที่มันกำลังจะเป็นตะคริวมันรัดตัวอยู่ให้มันคลายออกมานะครับเสร็จแล้วก็มาคลึงแนวนี้ กล้ามเนื้อที่เกร็งตัวรัดตัวอยู่จะได้คลายออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ คลึงไปแนวตรงไปอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับตอนสุดท้าย อืมนะครับ เสร็จแล้วคว่ำมือนะครับ มานวดบริเวณง่ามมือนะครับด้านหลัง สิบ สิบ สิบแนวนี้นะสิบ สิบ สิบแนวนี้เสร็จแล้วแนวนี้ก็คลึงนะครับอย่างนี้ กดบริเวณง่ามมือลึกๆนะครับเอาศอกมุมแหลมดันเข้าไปนับสิบถอนออกมาจุดที่สองก็ไล่ออกมานะครับ ไล่จากโคนออกไปครับสิบ สิบแล้วก็แนวนี้นะครับ สิบ สิบ สิบเมื่อสุดแล้วนะครับก็ทำการคลึงกล้ามเนื้อบริเวณง่ามมือด้านหลังนะครับ คลึง อ่าเมื่อคลายแล้วดีแล้วสำหรับแต่ละคนแล้วนะครับ ครับเมื่อทำการนวดเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็จะมาทำการยืด ยืดกล้ามเนื้อมือนะครับที่เราเป็น โดยการใช้มือเนี่ยกำมาที่หัวแม่มือเลยศอกหรือแขนเนี่ยวางกับพื้นหรือว่าวางกับเตียงระนาบไปนะครับแล้วก็ดัน นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็โยกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำการยืด แนว นิ้วชี้แล้วก็นิ้วทั้งสี่นะครับกำแล้วก็ ยืดมาให้สุดนะครับนับสิบ แล้วก็โยกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ เสร็จแล้ว พลิกมือนะครับมายืดด้านหลัง ใช้ส้นมือเนี่ยกำ นิ้วทั้งสี่เข้ามาเลย นะครับแล้วก็กดลงมา ให้สุดให้ตึงเลยนะครับแล้วก็นับสิบ อ่าเมื่อสิบแล้วนะครับก็ทำการยืดเหยียดคลายสะบัด เพื่อให้กล้ามเนื้อเกิดความรีแลกซ์นะครับ ครับก็ทำยืด นวดแล้วก็ยืดนะครับทำเย็นเนี้ย ก่อนนอนเนี่ยพรุ่งนี้เช้าหายเลยครับที่เป็นมานานๆปวดเข้าไปในกระดูกปวดเข้าไปในข้อในเส้นเอ็นพวกนี้ ทำเย็นเนี้ยพรุ่งนี้เช้าหายเลยครับ เพราะว่าผมก็ ผมก็นวดทุกวันเพราะว่าผมเป็นหมอนวดนะหมอแก้อาการก็ใช้กล้ามเนื้อมือส่วนเนี้ยจะมากกว่า คนทั่วๆไปด้วยนะครับผมก็คลายตอนเย็นพรุ่งนี้เช้าผมก็หายระหว่างวันผมไปนวดใหม่ผมก็ตึงมาใหม่ แล้วผมตอนเย็นผมก็คลายตอนเช้าผมก็หายครับก็จะวนลูปอยู่อย่างเงี้ย ใครเป็นก็ลองดูนะครับหายแน่นอนครับ confirm ครับรับประกันเลย
ครับเมื่อใครนวดแล้วมีความเคลือบแคลงสงสัยไม่หายดี จะมานวดที่ร้านก็เรียนเชิญนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ลาดพร้าวโชคชัยสี่ซอยสิบแปด เข้าซอยสิบแปดมาสองร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือนะครับ ใต้ถุนไดมอนด์อพาร์ตเมนต์ครับผม ด้านหน้ามีป้ายเห็นชัดเจนนะครับ มองเข้ามาด้านในจะเห็นนกกระเรียนคู่นะครับ นั่นคือหน้าร้านครับผม